ให้นาบิลเป็นแชมป์ตัวจริงตอนนี้ แต่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าการที่นาบิลเป็นแชมป์ตัวจริง เป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้ว และอีกหนึ่งคำถามคือทำไมไม่ให้นาบิลได้เป็นแชมป์ตัวจริงตั้งแต่ไฟท์ที่ชนะซุปเปอร์เล็ก แม้ว่าจะเป็นการชก 3 ยกหรืออะไรก็ตาม แต่ใน ONE เคยทำกรณีแบบนี้มาแล้ว ในการที่รถถังตกตาชั่ง และรถถังเสียเข็มขัด แต่เห็น ONE ยังยื่น option ให้คู่ต่อสู้ของรถถังอยู่เลยว่า หากชนะรถถังได้จะให้เป็นแชมป์ แต่รถถังก็ไม่ได้แพ้นะครับคู่ชนะก็ยังเป็นรถถังเหมือนเดิม แชมป์เส้นนั้นก็ว่างไป นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นใน ONE แล้วก็เรื่องราวของการเป็นแชมป์ว่างแชมป์เฉพาะกาล คลิปนี้ก็อาจจะตอบได้ในบางส่วน แต่ว่าอาจจะไม่ได้คลายข้อสงสัยทั้งหมดอย่างแน่นอน เพราะผมเองสงสัยอยู่ ก็อยากจะถามเพื่อนๆแฟนหมัดมวยเหมือนกัน อันดับแรกเราจะมาลองคุยกันแบบถามตอบ คำถามคำตอบแบบเอาเกี่ยวกับประเด็นนาบิลอานานนะครับ นาบิลอานานเนี่ยเดิมทีมีสถานะเป็นอะไร